เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำนักข่าวเดลี่เมลรายงานกระแสวิพากษ์วิจารณ์เจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษ สามีเมแกนมาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซกหลังรายการพอดคาสต์หรือรายการเผยแพร่เสียงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของแด็กเชลพาร์ดเผยแพร่คลิปเสียงประธานสัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่งของรายการเจ้าชายแฮร์รี่ตรัสถึงบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่ 1 ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งรับรองเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็น วิจารณ์ และประท้วงว่าเป็นเรื่องบ้าบอ ทั้งที่ทรงยอมรับเองว่ากำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบัญญัตินี้ ผมมีหลายอย่างมากที่อยากจะพูดเกี่ยวกับบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 ตามที่ผมเข้าใจ แต่มันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆ ผมไม่ต้องการลงลึกในประเด็นนี้ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ และผมยังไม่ค่อยเข้าใจ เนื่องจากผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ช่วงสั้นๆ แต่คุณสามารถพบช่องโหว่ได้ในทุกเรื่อง เจ้าชายแฮร์รี่ตรัสในรายการ ในขณะที่สังคมออนไลน์ในสหรัฐอเมริกาถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง หลายคนไล่ให้เจ้าชายแฮร์รี่กลับไปอยู่อังกฤษ บางส่วนมองว่าความคิดเห็นเชิงโจมตีต่อบทบัญญัติสำคัญของสหรัฐ ชี้ชัดแล้วว่าเจ้าชายแฮร์รี่เป็นคนแบบไหน และอีกมากบอกให้เจ้าชายแฮร์รี่อยู่เงียบๆ อย่าพูดถึงเรื่องที่ไม่รู้ลึก อย่างไรก็ตาม นอกจากการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาแล้ว อีกหนึ่งหัวข้อที่เจ้าชายแฮร์รี่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อจนเกิดเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ซึ่งครั้งนี้พระองค์ทรงให้สัมภาษณ์ว่าการเติบโตในฐานะราชวงศ์ก็เหมือนกับการอยู่ในสวนสัตว์ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงตรัสว่าตกอยู่ในวงจรแห่งความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานขณะอยู่ในราชวงศ์อังกฤษ เมื่อพูดถึงการเป็นพ่อแม่ ถ้าผมมีประสบการณ์ความเจ็บปวดที่เกิดมาจากพ่อหรือครอบครัวของผม ผมมั่นใจว่าจะหยุดเพื่อไม่ให้เกิดวงจรแบบนี้ขึ้นอีกกับลูกของผม ผมมีความเจ็บปวดมากมายที่ยังคงฝังลึก และยังคงรู้สึกเจ็บปวดอยู่ แต่การจะเป็นพ่อและแม่ก็ควรที่จะพยายามอย่างมากที่สุด จนสามารถพูดกับลูกได้ว่า ลูกรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่มาบ้าง แต่มั่นใจได้เลยว่าเรื่องเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นกับลูกของผม ทั้งนี้เจ้าชายแฮร์รี่ทรงตรัสอีกด้วยว่าเมื่อพระองค์โตขึ้นก็ทรงพบว่าพระบิดาทรงเลี้ยงดูพระองค์เหมือนที่เจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงเคยถูกเลี้ยงดูมาก่อน หลังจากมีการประทานสัมภาษณ์ของเจ้าชายแฮร์รี่สำนักข่าวเดลี่เมลและเดอะซันรายงานบรรดาเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยประจำสำนักพระราชวังอังกฤษต่างต้องการให้เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลสละฐานันดรศักดิ์ดุกและดัชเชสแห่งซัสเซกหลังเจ้าชายแฮร์รี่ได้ตรัสวิพากษ์วิจารณ์ราชวงศ์อังกฤษครั้งล่าสุด แหล่งข่าววงในสมาชิกราชวงศ์ต้องตกตะลึงและทรงรู้สึกอดสูเมื่อได้ยินเจ้าชายแฮร์รี่ตรัสวิจารณ์เจ้าฟ้าชายชาลส์พระบิดาและเจ้าชายฟิลิปพระอัยกาผู้ล่วงลับเกี่ยวกับทักษะความสามารถในการเลี้ยงดูโอรส โดยเจ้าชายแฮร์รี่ตรัสว่าพระองค์ทรงรู้สึกผิดหวังในพระบิดาเจ้าฟ้าชายชาลส์หลังจากเคยอ้างถึงสาเหตุที่ย้ายครอบครัว ทรงพาโอรสอาชีและเมแกนมาอยู่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2563 เนื่องจากต้องการทำลายวงจรความเจ็บปวดทางพันธุกรรมที่ได้ประสบมาด้วยตนเองในวัยเด็ก ด้านสมาชิกชั้นสูงราชวงศ์อังกฤษเปิดเผยกับเมลออนซันเดย์ว่าการพูดโจมตีแบบเป็นนัยยะถึงเจ้าชายฟิลิปและเจ้าฟ้าชายชาลส์ในครั้งนี้ของเจ้าชายแฮร์รี่ได้สร้างความงุนงงและความรู้สึกว่าถูกทรยศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดพาดพิงถึงเจ้าชายฟิลิปพระอัยกาซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว